อ่ะสบายดีนะทุกๆคนเนาะมินิเฮาความยิงกับช่องอ่ามื้อนี้เขาก็จะไม่เห็ดคลิปเกี่ยวกับการรีแอคชั่นกันอีกตามเคยเนาะเพราะว่ามื้อนี้เขาก็จะมาเห็ดคลิปรีแอคชั่นเป็น EP 3ของเขานั่นเองเอเี่ยวกับเพลงนี้อ่ะ,ะารายก็จากช่อง นี่อีกตามเคยอ่ากับเป็นเพลงอายของวงปปยากันอีกตามเคยเนาะเพราะว่าเมืมมม่อเมือ่อมืเมื่อแรกที่เขาลงสามชั่วโมงแรกคือข่อยเขาไปเบิ่งแล้วแม่งโคตรฟังฟังแล้วแมบโคตรม่วนก็นเลยแบบอยากเอามาเหตุรีแอคชั่นแต่กับบริเหตุจนมหาหอดหกมือหามือหกมือนี่แหละอ่ะก็เลยยังบริเหตุจะเถียงก็เลยจะเอามาเหตุในมือนี้อยู่เลยเนาะ และกาถาว่าพภยพรมหับฟังกันเป็นเทียมหอยเนาะกาคือไปหับสมหับฟังกันได้เลยกาอาจจะขึ้นไหวแถวๆเนี้ยนี่นี่นี่เออขึ้นแถวนี้คลิปจะขึ้นขึ้นแถวนี้เออก็อพภพพร,พรมหับสมหับฟังกันแหละกาไปกันเลยภพภพ้อมทีจะหับชมหับฟังกันแล้วกัโตหนึ่งสองสามเลส s ์ก แบบเปิดฉากแรกมากก่เด็กน้อยเลยนะแบบเป็นตะแพงแถมเป็นตะแพร่งอีกตะแพงโ,ค,โคตรเป็นตะแพงเลยแบบวิดีโอเขาก็ดึงน้าจะดึงสีเขียวคนดึงสีเขียวคนแหแล้วก็ทุกคนห้องหมวนเอยฟังมาแล้วก็เลยเบาอกก่อดเลยซะคือทุกคนห้องห้องหมวนอันนี้ รายกาทุกคนแบบเป็นแพงเออเป็นแพงเป็นแพงก็แบบแถมห้องเให้หมวนเป็นแพงแบบนี้ใค,ครให้ดิให้แหละสิบติดตามเนาะก็ต้องถาติดตามอ่ะทรับทางหุ้นตงนี้หนึ่สามคนคือคอยบอกก่อนหน้านี้ไปครับเกี่ยวกับเพลงอ่าปรประยะปยาอ่าเพลงอย็กงได้เจ้ามันบอกว่าเออประมาณเพลงนั้นพคตกเป็แพงเลย เพลงน,น, day, น,นี้ก็น um ่ะจะอ่าผ่านมาได้หามือแล้วท um ับททุกคนเป็นแฟงเบิดและแฟนเป็นแฟนหลักายกับโคตรหนาหักเลยทับงที่ทุกคนอยู่สามคนโคตรหนาหักเลยเพลงนี้นาะจะอ่าถูกถืก ทุกคนทางฝั่งในฝั่งลาาเอาไปรีแอคชั่นกันหลายก็คืออ่าเขาบอกเลยทีมเพลงนี้คือ่าจะเป็นแบบเพลงเถียงยากได้เจ้ายบนค่ายยากได้เจ้าแต่แบบค่ายแบบอ่ายเวลาทีเฮามีมีคนแบบทีเฮาแอบมากแย่มากนะคือการประมาณนั้น นแพงเลยเรียกแคบขนาดอยน่งเบิ่งขอพผู้จักเขาแต่เขาก็บ่ฮหจักก่อนคณนั่นนะอยน่งเบิ่งแบบเออแบบละลายว่ะแต่เด้คนละลายเลยน้องน้องดาวน้องดาวน้องรุ่น้อง อันนี้ควมบอสื้ออันนี้ความบอสื้อเลยจะเป็นตะแพงเป็นะแพงมาเลยเป็นตะแพงอะภา <c oughs> ท,ทุกทีลงคืเขามาห้องคือแบบประตมเพลงอะผสมภาษาญี่ปุ่นเรื่องเกาหลีเนี่ยเราลงไปพอดีแบบเข้าใจเขาฟิลอ่ะก็จะเป็นตะแพงอ่ะเนะอกจากเขาเมันกับเป็นตะแพงอยงู่แล้วแต่ว่าอเอามาห้องเจาะ ใช่ครับเพียงลาวกาแห่งเป็นตะแพงเก่ามัก็เป็นตะเพงเลยอะ่ค่อยกุลลายอะไรงเ้อะไอสัตว์เะเพงว่ะ จิ้มทบิบูกับผสมกันอ่ะโคตรลงตัวมันแพงไปนะแพงมาจบมาจบอ่าด้วยเล็กน้อยแต่คือมาจบด้วยเล็กน้อยเนาะเป็นแพงอยู่ อือเป็นตะแพงอะ่ะอายปะปัาอายอ่า,า,อา,อาก็เป็นอะไรนะเนาะกับจบไปไปถีบมาหอยเนาะกับเพลงอายของปปัญาเนาะก็คือทุกคนในคลิปอ่าก็คือคนทุกคนในเพลงคือเป็นตะแพงเบิดทั้งเด็กน้อยทั้งอ่าคนห้องเนาะก็คือเป็นตะแพงเบิด สรุปเลยวงยางยังไงซะเพลงนี้อลังการแลวก็บแบบเขาฟิวสุดๆอ่าทั้งข่อยขนาดข่อยข่อ,อยนั่งเบิ่งเสื่อๆเนี่ยก็ยังแบบโอ้ละลายเองอ่ะสัตว์บางคนละลายอ,ะ <c oughs> อ่ะอ่ามาหอดน,นี้ก็ประมาณสี่สี่คนสี่นาทีหานาทีแล้วมั้งอ่ามาถึงตอนนี้ก็ขอขอบใจทุกๆคนที่เขามาเบิง่งเนาะถึงว่าคลิปเขาจะเป็นอ่าคลิปที่บโปรเฟสนอลหรือว่า บอดีอลังการขนาดนั้นก็คือเขามาแอคเรียชันกันตามธรรมดาเนาะมาว่ามาเผยแผ่กลบปเพลงดีๆให้ทุกๆคนเนาะได้เบิบึงได้ฟังก็คือเขาขอบใจทุกๆคนที่เขอมาบึงคลิปของซ่องลาวเคซี่แซแนลเนาะและก็เขาขอบใจที่ทุกๆคนเป็นแหงผักดันให้คลิปและก็ให้ซ่องของเขาเนะะเขาะก็ขอขอบใจทุกๆคน แล้วก็มาถึงนะตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่เขาจะไปเป็นเถี่ยมหอยเนาะส,สดีอ่ะถึงเวลาที่เขาจะไปเป็นเถี่ยมหอยเนาะเพราะว่าเกินเวลาทำาะไาลาแล้วก็คือข,อขอบใจอีกครั้งหนึ่งเนาะเจอกันคลิปหนา้บาบอกว่าจะเป็นคลิปยังเนาะเจอกันบ๊ายบายซีโยเกนไปแล้แบบอือ